พบกันอีกแล้วนะครับกับพันไม้หายากใกล้สูญพันธุ์เป็นประจำเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำพันไม้เฉพาะถิ่นของไทยที่หายากระดับโลก มีชื่อว่าเหยื่อกุรัม หรือที่มีชื่อเรียกในพื้นถิ่นว่าเขากวางอ่อนพญาโม่งหิน ถือได้ว่าเป็นพืชในวงเทียนน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครับและมีสถานะเป็นไม้เฉพาะถิ่นหายากระดับโลก เป็นพืชล้มลุกที่มีอายุได้หลายปีครับมีลำต้นอวบน้ำขนาดใหญ่สูงได้ถึงประมาณ 2 เมตรเลยทีเดียวครับสาเหตุที่ได้ชื่อว่าเหยื่อกุรัมก็เพราะพืชชนิดนี้เป็นอาหารของเลียงผา ซึ่งในภาษาใต้เรียกเลียงผาว่าโครัมหรือกุรัมนั่นเองครับจึงเป็นที่มาของชื่อเหยื่อกุรัมสำหรับชื่อชนิดทางพฤกษศาสตร์คือ mirabilis ที่มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินที่แปลว่าความมหัศจรรย์ครับสื่อถึงรูปทรงของดอกที่แตกต่างไปจากเทียนน้ำชนิดอื่นในวงเดียวกันครับประกอบกับพบเห็นได้ยากมากแล้วและก็มีจำนวนน้อยในธรรมชาติครับสำหรับเหยื่อกุรัมเป็นต้นไม้ที่มีการกระจายพันธุ์ในประเทศไทย พบได้เฉพาะบริเวณคาบสมุทรมาลายูตอนบนและภาคใต้ของประเทศไทยครับและพบการกระจายห่างๆบนเขาหินปูนระดับความสูงประมาณ 100 เมตร ชอบขึ้นอยู่บนซอกหินปูนที่มีความชื้นและชั้นอินทรีย์บางๆสะสมออกดอกเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมครับสรรพคุณทางยาใช้บำรุงร่างกายบรรเทาอาการอ่อนเพลียขับปัสสาวะแก้ไข้ดับพิษและมีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นไม้ประดับได้ในอนาคตครับสำหรับสวนพฤกษศาสตร์ของเราได้มีการอนุรักษ์นอกถิ่นกำเนิดต้นเหยื่อกุรัมเพื่อเพิ่มจำนวนประชากรและนำกลับไปคืนถิ่นตามพื้นที่แหล่งกำเนิดเดิมของเขาเพื่อให้ต้นไม้ชนิดนี้ได้อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไปอย่างสมบูรณ์ครับสำหรับใครที่มาเยี่ยมชมที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เรามีจัดแสดงให้ชมที่บริเวณโรงเรือนพืชเขาหินปูนสำหรับตอนต่อไปจะเป็นต้นอะไรนั้นนะครับฝากกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมพร้อมสาระความรู้ดีๆไปพร้อมกันกับเราแล้วพบกันนะครับ